โซนก๊อกของเขานะคะตรงนี้จะเป็นเอาอ่า indoor นะคะ อันนี้จะเป็น outdoor ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ fitting นะคะลูกค้าสามารถมาเลือกซื้อแล้วก็รับกลับไปที่บ้านได้เลยนะคะเป็น
ค่ะ อ๋อ ตรงนี้
ท่อน้ำทิ้งที่ก๊อกนะคะ
Uh-oh.
ค่ะ
มีเป็นแบบว่าเอ่อพวกอุปกรณ์สะดือสำหรับอ่างล้างหน้าหรือว่าสุขภาพเอ่ออ่างล้างหน้านะคะ
อ๋อ ตัวนี้
หรือว่าอ่างล้างจานก็มีนะคะ
โอ้คุ้มมากๆเลยค่ะตัวนี้ อ่างล้างจานและพวกสะดือก๊อกนะคะที่ที่แกรนด์โฮมก็มีนะคะ
อ่าเป็น fitting ถ้าเกิดว่าลูกค้าบ้านชำรุดอะไรก็คือมาหาซื้อใหม่ได้เลยแล้วราคาเราไม่แพงแล้วมีหลายแบรนด์ด้วยนะคะมี
อ๋อ
Cotto American Moda American Standard ใช่ไหมคะแล้วก็มีเป็น Moda เป็น Victor นะคะเป็นวิกเตอร์
อุ้ย คุ้มมากๆเลยค่ะ
อันนี้ Victor จะเป็นแบรนด์ของ Grand Home เลยค่ะ
อ๋อ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี American Standard ด้วยเนาะพี่เจนนี่เนาะแล้วก็มีโมด้านะคะ
ใช่
คือโมด้าเนี่ยราคาราคาไม่แพงด้วยนะคะ คือสินค้านำเข้าจากประเทศจีนแต่ว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ใช้ดีนะคะ แล้วก็
ก็จะ มีใช่กระจกก็มีค่ะกระจก
American Standard อ๋อ
อันนี้กระจกสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอ่าบ้านทำบ้านอยู่ก็มาเลือกได้กระจกเราก็มีหลายแบบ
อ๋อ โอ้กระจกมีทรงแบบทั้งทรงสี่เหลี่ยมทั้งวงรีวงกลมนะคะ มีหมดเลยนะคะ
ใช่ทรงสี่เหลี่ยมด้าน modern ครับ
พี่เจนนี่ถูกมาก
กระจกในห้องน้ำ
สองร้อยห้าสิบ บาท ทั้งทรงทรงกลมทรงเหลี่ยมนะคะ
ถูกต้องค่ะ
Oh my god.
โอ้โหแบบ และแถมมีมีที่วางของให้ด้วยนะคะ
มีที่วางของเป็นที่วางสบู่
พร้อมติดตั้งไหมคะพี่เจนนี่หรือว่าแบบ
อันนี้ไม่ได้พร้อมติดตั้งนะคะ
ไปไปติดตั้งเองนะคะอันนี้แต่คุ้ม
แต่ติดตั้งง่ายมากค่ะติดตั้งง่ายนะคะเราจะมีวิธีติดตั้งให้
อ๋อก็จะมีแบบคู่มืออะไรให้ด้วยไหมคะ
ซื้อไปนี่คือติดตั้งเองได้เลยแม่บ้านอย่างพวกเราก็ติด
อ๋อ
ตั้งได้เองเลยอย่างพี่ก็จะติดตั้งที่บ้านก็จะใช้
ใช่ <laughs> คุ้มมากๆเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
<laughs> เนี่ยค่ะก็จะมีเป็น shower ก็มีค่ะเป็น shower แบบฝักบัวที่บ้านอยากเปลี่ยนตัวใหม่ใช่ไหมคะมีหลายหลาย
อ๋อ มีสีด้วยอ่ะเพิ่งเคยเห็นสีนะอันนี้บอกตรงๆเลยนะแบบอ่าคือเพิ่งเคยเห็นเลยเพราะส่วนใหญ่อะค่ะที่ที่หน่อยเห็นอะส่วนใหญ่เขาจะเป็นสีเงินกับสีเทาใช่ไหมคะมีหลากสีมากสวยมากนะคะสำหรับ
อันนี้จะเป็นคอลเลคชันสี อันนี้น้ำแรงแน่นอนรับประกันน้ำแรงปรับได้สามระดับนะคะ
อ๋อสามระดับนะคะแล้วก็อันนี้คือถ้าเกิดมันจะเปลืองน้ำไหมคะพี่เจนนี่หรือว่าแบบ
ไม่เปลืองเพราะว่าอันนี้มันจะ
ราคามาตรปกติเลย
ก็คือน้ำทั่วไปแต่มันจะด้วยเรื่องของความสบายอาบแล้วสบาย
อ๋อ
อาบแล้วแบบว่ามีปรับฟังก์ชันอ่าได้ได้สามระดับอย่างเงี้ยคือแบบว่ากลางก็จะเป็นน้ำแบบสปาฝอยๆอย่างเงี้ยค่ะล้างหน้า
อ๋อสามระดับคือ
ล้างหน้าก็จะใช้ตัวสปามันก็จะออกมาเป็นละอองเหมือนแบบว่าอ่าน้ำน้ำอะไรน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยไอน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลาย
อืม อ๋อ
step
ตอนนี้ก็คือว่าเวลาปรับก็คือแค่กดปุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ง่ายๆแค่นี้เองค่ะแค่กดอย่างเงี้ย
อ๋อพี่พี่เจนนี่คะตัวนี้มันเข้าได้กับฝักบัวทุกอันไหมคะ
ทุกอันเลยค่ะ
อ๋อ
เอ่อจริงๆแล้วเราจะมีครบชุดนะคะเป็นสายให้
อ๋อตัวนี้ด้วย
คือขายครบชุดเลยที่เป็นเอาไปแทนตัวเก่าของลูกค้าถ้าเกิดมีตัวเก่าเนี่ยก็อยากได้ฝักบัวตัวใหม่ไปลองใช้ดูอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีฝักบัวมันก็จะล้ำหน้าใช่ไหมคะมีเป็นแบบระบบน้ำสปาระบบเอ่อสอ่าน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะตัวนี้
ใช่ ค่ะก็ก็มาเลือกได้แล้วก็ไปใช้ที่บ้านได้เลย
อุ้ยถือว่า
แล้วสีสันอย่างเงี้ยอ่ะสำหรับห้องที่ลูกค้า อย่าง
บางคนชอบสีชมพูเนาะ
อ่าใช่ก็จะเลือกได้ตาม ที่ลูกค้าอยากได้เลยแบบบางคนชอบสีเขียวอย่างเงี้ยรักธรรมชาติ
ใช่ สีเขียวต้นไม้สีเหลืองมัสตาร์ดนะคะแบบโอ้โหแบบ
ใช่
<laughs> มีหลายอย่างมากเลยนะคะเลือกไม่ถูก
<laughs> หรือว่าเป็นสีขาวคลาสสิกของเราก็มีนะ
อ่าตอนนี้นะคะ
เป็นสีเขียวฟ้าครามน้ำทะเลอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกัน
มีสีเขียวแบบฟ้าครามแบบมิ้นท์ด้วยอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่มันจะเป็นสีเทาที่แบบเท่ๆแบบ grey แบบว่าห้องน้ำที่ modern อย่างเงี้ย
จริงค่ะที่บ้านหน่อยนี่ใช้แต่สีเทาพ่อชอบสีเทาพอเราชอบสีชมพูพ่อเขาแบบ
ใช่ใช่พี่ก็ชอบสีเทา
แล้วแบบผู้ชายเขาจะไม่ชอบแบบว่าสีอะไรฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนะคะอันนี้
หรือว่า ชอบเป็นก้านไหมคะก็จะมีเป็นก้าน
อ๋อ
สำหรับแบบว่าอ่า shower
อ๋อตัวนี้
อ่าได้ไปติดตั้งมีเป็นที่วางสบู่ด้วยไม่ต้องไปซื้อแบบที่แขวนสบู่อันอื่นเลยคือมีครบชุดเลยสำหรับการอ่าเขาเรียกว่าเป็นการการเลื่อนฝักบัวราวเลื่อน
อุ้ยถือว่าคุ้มคุ้มมากๆเลยค่ะแล้วก็
คือตอนนี้มันทุกอย่างมันมันอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้เยอะมากๆหรือว่าอันนี้จะ
ใช่ค่ะพี่เจนนี่คะร้านนี้มันลดมันลดราคาด้วยไหมคะแบบ
อันนี้จะจัดโปรแล้วนะคะที่เห็นสี่ร้อยห้าสิบราคาไม่แพงเลยแล้วก็จะมี
สี่ร้อยห้าสิบ
American Standard Victor นะคะแล้วก็มีเป็นคอตโต้
ค่ะ อ๋อตัวนี้
แล้วก็ นี่แนะนำเลยเป็นของ คอตโต้คอลเลกชันใหม่ล่าสุดเป็นพรีเมียมสีขาว
อ๋อตัวนี้นะคะ
อันนี้คือสวยมากแล้วน้ำออกมาเป็นละอองฝนเลยนะคะตัวนี้คือแบบสปาสบายมาก เราเราได้ความเราได้ความเท่ของสีขาวแล้วก็เป็นอ่าความแบบว่า
อ๋อ
luxury ถ้าเกิดห้องน้ำแล้วกล่องคือสวยหรูมากอันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายดีมากๆนี่จะหมดแล้วนะคะเหลือแค่สามตัว
สามตัวสุดท้ายนะคะ
ลูกค้ามาเยอะประมาณนี้
อ๋อตัวนี้ก็คือว่าหกร้อยห้าสิบบาท
แล้วซูมมาที่ด้านล่างก็จะโตโต้นะคะอันนี้เทคโนโลยีจากวิก
อ๋อ
อ๋ออ๋อทุกทีเป็นวิกเตอร์ค่ะ
ค่ะตัวนี้
อันนี้ก็กล่องก็จะแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เลือกได้หลายราคาหลากหลาย
แต่ละอันนี้ก็คือว่า อ่าคือแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบทรงแบบไหนนะคะเพราะว่าเราจะมีหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นทรงตรงทรงกลม
ใช่ อเมริกันก็อ่าใครที่เกิดใช้ชอบแบบน้ำ กระจายแรงก็ตัวนี้เลย American Standard
อ่าเนี่ยสเปคหน่อยเลยเนี่ย <laughs> น้ำก็จะแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ปรับได้ปรับหมุนหมุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อาบสนุกแน่นอนค่ะเข้ามาเลือกได้เลย <laughs> อาบสนุกสนาน
<laughs> แบบ แล้วก็แบบ
เพราะการอาบน้ำจะนอกจากเราจะผ่อนคลายเราต้องมี
มัน
อะไรที่แบบทำให้เราอาบสบายมากขึ้นอันนี้ก็จะตอบโจทย์เลยค่ะลูกค้ามาเลือกได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาอาบน้ำนะคะก็คือว่าน้ำเนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบว่า
ใช่
ผ่อนคลายรีแลกซ์นะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่านวดนวดตัวเราไปในตัวนะคะ
ใช่แล้วยิ่งน้ำมี
Uh-oh.
ระบบหลายๆระบบมันก็จะอ่าวันหนึ่งฉันอยากระบบนี้พรุ่งนี้ฉันอาบระบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับเปลี่ยน
ใช่ จะได้แบบไม่ซ้ำซากจำเจด้วยนะคะแล้วก็แบบว่าเพลิดเพลิน
อยากอาบน้ำ ชอบอาบน้ำที่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะคะอาบน้ำตลอด
อ๋อ <laughs> ใช่ค่ะ เหมาะมากหน้าร้อนนะคะต้องใช้นะคะ
อันนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะจะเป็นพรีเมียม มี floor drain นะคะ
อืม
floor drain อยู่ด้านโน้น มี floor drain ก็เป็นแรง อันเก่าถ้าเกิดลูกค้าคนไหนมีอันเก่าที่ชำรุดหรือว่าอะไรก็มาเปลี่ยนได้
ทิ้ง
เปลี่ยน ที่แบบว่าใกล้เคียงกับที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออุ้ยมีหลายแบบเลยนะคะเนี่ย
ก็จะประมาณนี้เมื่อเลือกได้ค่ะ
มาเลือกได้เลยนะคะท่านผู้ชมมีเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบแต่ละอันนะคะยี่ห้อคือพรีเมียมนะคะ แต่ละเกรดนะคะ ใช้งานได้นานมากเลยนะคะตัวนี้ อ่าโอเค แล้วก็มีตรงไหนอีกนะคะพี่เจนนี่ที่
ก็ถ้าเกิดโซนนี้ก็จะเป็นโซนของ fitting นะคะก็คือแบบอ่ามาเลือกช็อปแล้วก็กลับบ้านได้เลยไม่ต้องแบบว่ารอส่งใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีสต็อกที่นี่
อ๋อ อันนี้ก็คือว่าจะเป็นโซนที่แบบว่าซื้อซื้อของกลับได้เลยนะคะตัวนี้
ก็จะใช้สายฉีดชำระใช่ไหมคะ
ค่ะ
สายฉีดชำระก็มีหลายระบบเหมือนกัน
อืม
หลากหลาย
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นโซนสายฉีดชำระนะคะ ตัวนี้นะคะ
ใช่ใครชอบกระแสน้ำยังไงก็คือมีหลายแบบค่ะ
ที่ฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบอุ้ยมีสีดำด้วยอะเท่มากเลยอะ
ที่ฉีด ใช่นี่ก็จะเป็นคอลเลคชันใหม่
คือหน่อยเป็นคนชอบสีขาวดำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสีมันเท่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีสีก็มีชอบบ้างนะคะ ก็คือว่ามันจะได้บ้านบ้านจะได้ดูมีสีสันนะคะตัวนี้
แล้วนี่ก็จะมีพรีเมียมของโคเลอร์
อืม
ตัวนี้ก็จะแบบว่าเป็นสายฉีดจริงๆสายฉีดนี่คือมีหลายแบบมากค่ะ
มีรับประกันด้วยไหมคะพี่เจนนี่หรือว่าอันนี้ไม่มีอะค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดซื้อไปภายในเจ็ดวันเนี่ยมันเกิดรั่วเกิดซึมหรืออะไรเงี้ยก็เอามาเปลี่ยนตัวใหม่ได้แต่ถ้าเกิดอ่าเกินเจ็ดวันเราก็อาจจะไม่รับเปลี่ยนแต่ว่าจริงๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
รับประกันเลยว่าไม่รั่วไม่รั่วไม่ซึมแน่นอน
อ๋อคือว่าใช้ใช้ได้นานใช่ไหมคะ
ใช้ได้นานค่ะแล้วก็
ประมาณปีหนึ่งถึงไหมพี่เจนนี่เพราะว่าแบบ
อ๋อเกินค่ะน้องหน่อยค่ะเกินค่ะสิบสิบปีได้เลยค่ะ
อ๋อเกิน คุ้มนะคะก็คือว่ามันจะไม่รั่วไม่ซึมเพราะว่าของหน่อยก็เคยมีใช้ไปอ่ะซื้อแบบคือเราซื้อแบบไม่แพงมากนะคะแต่เปลี่ยนบ่อยมากเลยลองซื้อแบบแพงๆไปดูอ่ะแต่คือแบบว่าไม่ได้แพงเวอร์นะคะแต่คือว่าพอซื้อไปปุ๊บอะค่ะก็ใช้ได้เป็นปีขึ้นนะคะดีกว่ามาซื้อแบบใช้หกเดือนเปลี่ยนอีกแล้วหกเดือนเปลี่ยนอีกแล้วนะคะสู้แบบซื้อเป็นราคาแบบนี้ไปเลยดีกว่าจะคุ้มมากๆเลย
ใช่ใช่ค่ะคือเขาจะแบบว่าถ้าแต่ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วไปติดตั้งแล้วน้ำรั่วน้ำรั่วประมาณเจ็ดวันอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าเหมือนแบบเอามาเปลี่ยนได้เลยเราก็เปลี่ยนให้ทันทีเลยใช่
อ๋อ ก็คือถ้าสินค้ามีปัญหาภายในเจ็ดวันก็คือรับเปลี่ยนแล้วก็เคลมได้นะคะ
อาจจะถ่ายเป็นคลิปมายืนยันนิดนึงนะคะ
เออใช่ค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมถ่ายเป็นคลิปมาด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อ่ายืนยันได้นะคะพี่เจนนี่จะได้แบบแจ้งกับทางบริษัทได้ว่าเออลูกค้าแบบว่าน้ำเสียน้ำรั่วจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ เหมือน จะได้มีหลักฐานเฉยๆอะค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโซนก๊อกน้ำใช่ไหมคะพี่เจนนี่
ส่วนก๊อกน้ำตัวนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำอันนี้อาจจะต้องสั่งนะคะสั่งไว้ก็คือเลือกแบบแล้วเราก็รวบรวมส่งอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณสั่งนี่ประมาณกี่วันกี่วันได้
ถ้ามีสต็อกก็สองวันส่งได้เลยหรือว่าวันพรุ่งนี้ก็ส่งได้แล้วแล้วแต่สต็อกนะคะ
อ๋อ โอ้ เร็วมากเลยนะคะวัน
ต้องดูว่าสต็อกอยู่ที่ไหน
อ๋อตัวนี้
เพราะถ้าเกิดแกรนด์โฮมจะมีศูนย์ศูนย์จัดส่งที่ทันสมัยค่ะอยู่ที่เอ่อตรงบางบัวทอง
อ๋อแต่คือว่าแบบไม่ไม่ถึงเจ็ดวันนะคะภายในวันสองวันก็จะแบบส่งได้แล้วถ้าเกิดของมีสต็อกนะคะ
ใช่แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดของมีสต็อกถ้าเกิดตัวไหนที่สั่งโรงงานก็ไม่นานค่ะสั่งจากโรงงานอ่าปกติก็จะประมาณเจ็ดเจ็ดวันไม่รวมเสาร์อาทิตย์
อืม ถือว่าเร็วมากนะคะเพราะว่าบางที่สิบห้าวันนะคะอันนี้เจ็ดวันเท่านั้นนะคะ
ใช่แต่ก็ขึ้นอยู่กับอ่าแต่ละตัวด้วยนะคะต้องเช็คสต็อกที่โรงงาน
ใช่ค่ะเพราะว่ามีหลายอย่างหลายแบบหลายอย่างด้วยนะคะหลายผลิตภัณฑ์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็
แต่ส่วนใหญ่การทำบ้านต้องอ่าต้องมาดูเนิ่นๆไปเราจะได้มีเวลาแบบว่าเลือกนะคะเวลาเลือกที่ที่เราชอบจริง
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็จะได้ของที่สวยด้วยนะคะแล้วก็ราคาคุ้มด้วย
ๆใช่เพราะบ้านเพราะบ้านก็จะอยู่กับเรานานๆใช่ไหมคะ
ใช่
ทำครั้งหนึ่งก็อยู่เป็นสิบยี่สิบปีอย่างเงี้ยต้องเลือกตัวที่สวยแล้วก็ตัวที่มีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
ก็ที่นี่ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีหลายอย่างหลายแบบแต่ผลิตภัณฑ์มากเลยค่ะแล้วก็
ใช่ ก็จะมีทั้ง เอ่อสุขภัณฑ์แล้วก็มีโชว์หลายแบรนด์นะคะมีหลายตัวมีหลายทรงเลยคือลูกค้าไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะคะมาที่นี่
มีครบหมดเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
เป็นศูนย์รวม คอลเลกชันของ ของ
แกรนด์โฮมนะคะ
ทุกอย่าง ชักโครกโถฉี่เอาโถปัสสาวะโทษทีค่ะแล้วก็
โถฉี่ ไม่เป็นไรค่ะกันเอง
อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้า
อ่างล้างหน้าด้วยนะคะ
คืออุปกรณ์ในห้องน้ำก็คือครบ
อ๋อทั้งสุขภัณฑ์อะได้หมดเลยนะคะมีแบบ
ใช่เพราะห้องน้ำเป็นจำเป็นที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
บ้านไหนไม่มีห้องน้ำก็ไม่เหมือนไม่ใช่บ้าน
เนอะ <laughs> ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นแบบ รีสอร์ทอ๋อรีสอร์ทก็ต้องมีห้องน้ำนะคะ
ใช่ค่ะทุกที่นะคะแล้วก็บอกว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเป็นสถานที่ที่เราแบบผ่อนคลายนะคะแล้วก็ชำระร่างกายนะคะแบบว่า
ทุกที่ต้องมีห้องน้ำ อย่างเราจะไปเที่ยวเนี่ยเราต้องดูว่าห้องน้ำสวยไหมอันนี้คืออันดับแรก
จริง เพราะว่า
ห้องน้ำสวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องดู
แล้วแล้วมันแบบสะดวกไหมแล้วแบบว่าเฮ้ยน่าเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ เราลองลองดูเพลินๆก่อนนะคะเป็นแบบชักโครกหลายตัว
ได้ค่ะ อ๋อแล้วก็มี
มีหลายแบรนด์ ก็คือลูกค้าลองนั่งได้ค่ะ คือหน่อยลองนั่งได้เลยนะคะ
อ๋อจะดีเหรอคะ
คือเราจะต้องนั่งนะคะชักโครกเราจะได้เลือกถูก
อ๋อ
อันนี้
สบาย
อันนี้คือนั่งได้เลยค่ะเราไม่ต้อง
อันนี้นะ แล้วก็อ๋อคือว่ามันจะมีทั้งวงรีทั้งสี่เหลี่ยมทั้งแบบ
ใช่เพราะว่ามันจะดีไซน์ให้เข้ากับสรีระของแต่ละแต่ละคนนะคะว่า
โอ้ และอันนี้อันนี้คือว่าเราเปิดแล้วเวลาเราปิดก็คือ
อันนี้เป็น soft close ค่ะจะไม่มีเสียง
อ๋อแล้วเดี๋ยวมันก็จะปิดเองเดี๋ยว
มันจะปิดเอง
โอ้โหเยี่ยมเลยต้องมาโดนนะคะแล้วก็อ้าวอยากอยากอยากตรงนี้นะคะพี่เจนนี่แบบ
อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าดีไซน์ของน่ารักน่ารักนะคะเป็น
ตัวนี้ อ๋อ
เป็นแบบเอ่ออะไรนะ Oh, yeah. ชามแล้วก็จะมี ที่ห้อยห้อยผ้า
ที่ห้อยผ้า
ผ้าเช็ดมือผ้า
รู้คุ้มมากๆเลยอ่ะ
เช็ดหน้าอย่างเงี้ย
อันนี้เท่าไหร่นะคะพี่เจนนี่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อคือเฉพาะอันนี้ใช่ไหมคะไม่รวมกล่องหรือว่ารวม
ค่ะตัวก๊อกก็จะหนึ่งพันเจ็ดร้อย
อืม
แล้วก็ตัวสะดือก็สามร้อยห้าสิบ
ก็ตกไม่ถึงหมื่นเนอะห้าหกพัน
ไม่ถึงหมื่นค่ะก็จะได้ทรงเซรามิกทรงแบบ
คุ้มมากๆเลย อืม
สวยๆแบบ
แล้วก็สีขาวมันจะเข้าได้กับทุกผนังพื้นผิวในห้องด้วยนะคะแต่ละที่
ใช่แล้วตัวนี้นะคะตัวนี้คือขายดีมากๆเพราะว่ามันเป็นดีไซน์ใหม่ดีไซน์เก๋
อืม ค่ะอัน
ไม่ใช่
อันนี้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 ของยี่ห้ออะไรนะคะตัวนี้
ทั่วไป ตัวนี้วิกเตอร์ค่ะเป็นแบรนด์วิกเตอร์เป็นแบรนด์ของแกรนด์โฮมผลิตเอง
วิกเตอร์ นี
นำเข้ามาเองเลย
่ เชื่อใจได้ค่ะแกนโฮมใช้ดีจริงแล้วก็คือของของแต่ละชิ้นนะคะแบบ คือสวยมากแล้วก็ผลิตภัณฑ์ค่ะใช้ดีมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวโชว์ไม่ว่าจะเป็นตัวในสต็อกนะคะแล้วก็แล้วก็ติดตามผลงานให้ลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะคะหลังบริการการขายเนาะอันนี้นะคะ
ค่ะ บริการค่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะคะ
ใช่ แล้วก็
ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็น โถปัสสาวะ
ตัวนี้อ๋อมีด้านนี้ด้วยนะคะโอเค
แต่ที่นี่จะโชว์เยอะมากค่ะ
พี่เจนนี่ตอนแรกแบบนึกว่าว่าเป็นตู้กดน้ำ
อ๋อ
<laughs> เคยเห็นไหมคะที่เขาตู้ตอนนี้ไม่ใช่มันคือชักโครกนะคะ
เอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ๋อ
เออที่ปัสสาวะ
ตะกี้มุก เป็นที่ปัสสาวะนะคะอันนี้
ที่ปัสสาวะของท่านชายชอบดู
อ๋อ อุ้ยแต่ว่ามันดูหรูหราไฮโซมากเลยอ่ะ
หรูหราค่ะอันนี้จะเป็น
อืม
แบรนด์คอตโต้นะคะ
อ๋อ
สูงใหญ่
อ้าวพี่เจนนี่แล้วนี้เวลากดกดกดตรงไหนคะกด
อันนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะน้องหน่อย
อ๋อเซนเซอร์เราพอเราอ๋อไม่ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเรามายืนมายืน
เซ็นเซอร์
อืม
ตรงนี้ใช่ไหมคะคือยืนเสร็จปุ๊บมันจะออกมาเองใช่ไหมคะ
ระบบเซ็นเซอร์
ใช่ค่ะเหมือนเวลามันจะแฟลช
อุ้ยเหมือนที่พวกตามประเทศญี่ปุ่นเนอะที่แบบว่า
ใช่เป็นเทคโนโลยี
พอเรากดกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบชำระ
อืม
ได้อีกแต่จริงๆอันเนี้ยอันนี้จะเหมาะกับบ้านห้องน้ำหรูๆก็ใช้ได้
อ๋อห้องน้ำหรูๆอะค่ะเหมาะมากเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็
สุขภัณฑ์ก็คือ
ค่ะ คือเลือกคือเลือกคือ เลือกไม่ถูกเลยอะแบบ
เต็มอิ่มเลยนะคะหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หลายราคา
แบรนด์ไปเรื่อยแบรนด์ไปเรื่อย
แล้วก็มีตรงโซนไหนอีกอีกนะคะพี่เจนนี่
อันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับช็อปที่
อ๋อ
ยี่ห้อ
ค่ะ อ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นถ้าเกิดโซนนั้นก็จะเป็นของยี่ห้อโคเลอร์นะคะตัวนี้ก็จะเป็นของคอตโต้ค่ะ
ค่ะก็จะแยกแบรนด์
ก็ ใช่ค่ะอยู่ที่ว่าลูกค้าสนใจชอบผลิตภัณฑ์แบบไหนนะคะคือว่าเรามีทั้งหมดเลยนะคะทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะคะเอเชียนะคะมีหมดเลยนะคะ
แบรนด์หลากหลาย ค่ะ
แล้วก็ราคา
เทคโนโลยีก็หลากหลายนะคะ
ใช่แล้วก็เทคโนโลยีหลากหลายด้วยใช่ไหมคะพี่เจนนี่ตัวนี้นะคะ
ใช่ก็คือ หลายๆคนชอบชักโครกที่เงียบๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีให้เลือก
อืมอันไหนตัวไหนตัวไหนที่แบบเงียบๆอะคะพี่เจนนี่ส่วนใหญ่
เงียบๆจะเป็นตัวที่ระบบเป็นแบบเอ่อน้ำวนนะคะเป็นรีเซิร์ชลงไป
อ๋อน้ำวนคือแบบว่าเสียงมันไม่แบบไม่คลืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะเงียบ
อ๋อ
ประมาณนี้
อันนี้เดี๋ยวพี่เจนนี่เขาจะพาไปดูที่แบบเป็นเรียบๆนะคะเวลากดชักโครกนะคะที่เสียงน้ำมันไม่ดังนะคะ
ก็จะเป็นระบบนี้นะคะตัวนี้เลยแนะนำ
อ๋อ
นั่งดู
นี่เป็นตัวนี้เลยนะคะใหญ่ด้วยนะคะตัวนี้ของยี่ห้อคอตโต้นะคะ
สังเกตตัวนี้มันจะเป็น อ่าน้ำมันจะเป็นเหมือนวนๆลงไปใช่ไหมคะ
อืม
เวลาเรากดเนี่ยมันก็จะค่อยๆวนค่อยๆวนแล้วก็ค่อยทำความสะอาด
อ๋อแล้วเสียงมันไม่ดังด้วยเสียงเงียบใช่ไหมคะตัวนี้
ถูกต้องค่ะเสียงมันก็จะเงียบ
Uh-oh.
อ๋อนี่แบบ
อันนี้ตัวก็นั่งสบายเลยตัวนี้ก็
ใหญ่มากและนั่งสบาย
ทรงใหญ่ใช่
Oh yeah.
นะคะแล้วก็
นั่งได้นะคะ
แล้วก็ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะตัวนี้เดี๋ยวขอนั่งหน่อยนะคะไหนๆก็ เต็มตูดเลยค่ะ เฮ้ย สบายจริงๆค่ะแล้วก็
ตัวนี้ก็มี
พี่เจนนี่อันนี้ตัวตัวกดใช่ไหมคะตัวตัวกด
ใช่
อ๋อ
มีหลายแบรนด์
แล้วก็พี่เจนนี่คะที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเนี่ยลดอีกไหมคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่าแบบ
ตัวนี้อ๋อตัวนี้ไม่ได้ลดนะคะตัวนี้อันนี้ลดมาแล้วอันนี้จัดโปรมาแล้ว
คือลดมาแล้ว อ๋อโอเค เพราะว่า ระดับเนี้ยตอนแรกที่มาหน่อยนึกว่าประมาณสามสี่หมื่นนะคะนี่หมื่นสองพันเก้าร้อยและของคอตโต้ด้วยค่ะยี่ห้อแบบ
ใช่เพราะว่าตัวตัวนี้ ของคอโต้ค่ะยี่ห้อติดติดตลาด
ติดแบรนด์ด้วยนะคะ ติดตลาด ใหญ่กว่าสบายกว่าจริงๆค่ะตะกี้นั่งแล้วคือแบบสบายมากเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็เสียงเงียบด้วยนะคะไม่มีเสียงรบกวนด้วยนะคะ
ค่ะอย่าง Kohler ก็มีนะคะ Kohler ก็จะเน้นดีไซน์ luxury
อ๋อตอนนี้ luxury ด้วยนะคะ
luxury เป็นของ ราคาก็อาจจะ อ่าแพงขึ้นมานิดนึงแต่เราได้ เราได้เป็นเรื่องของ อ่าความสวยงามนะคะที่แล้วแต่ชอบดีกว่าแล้วแต่ชอบของแต่ละคนดีกว่าเพราะว่าลูกค้าบางท่านก็
อ๋อ แบบไหนอะไรเงี้ย
ชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน่าลองนั่งแล้วตัวนี้สบายตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ยถือว่าโอเคนะแล้วแบบว่า
น้ำก็จะแค่สี่จุดแปดลิตรเอง
สี่จุดแปดลิตร ใช่ค่ะถือว่าแบบคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็ประหยัดนะคะมีทั้งแบบโถปัสสาวะชายแบบตั้งพื้นแบบแขวนผนังนะคะทั้งทั้งของโถปัสสาวะหญิงนะคะมีหมดเลยนะคะว่าลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะก็
เราจะ
อ๋อก็คือว่าคร่าวๆก็จะมีแค่นี้นะคะโซนโซน outdoor เนอะพี่เจนนี่เนาะอันนี้
เอาดอกจะประมาณนี้เลย
ใช่ค่ะอันนี้ก็คะก็เดี๋ยวหน่อยกับพี่เจนนี่ก็ขอไปก๊อกสองอีกรอบนะคะเพราะว่าตะกี้นี้จะเป็นโซน
ส่วนสุขภาพ
indoor นะคะนี่จะเป็นโซน outdoor นะคะวันนี้เราก็เดินพาทั่วเลยนะคะวันนี้
ได้เราไปเจอ ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะสนใจนะคะก็มาได้ที่ เอส บี สาขาคริสตัลราชพฤกษ์ชั้นสามนะคะแกนโฮมค่ะ
ค่ะแล้วก็เราจะมีบริการนอกจากนี้เราก็จะมีบริการอ่าต่อเติมห้องครัวนะคะ
อ๋อต่อเติมห้องครัว
มีต่อเติมโรงรถด้วยมีเป็นแบบเหมือน เหมือนเอ่อ renovate ห้องน้ำมีช่างนะคะทีมงานครบวงจรเลยนะคะตั้งแต่
อ๋อ อ๋อ
ตอกเสาเข็มเลยนะคะคุณน้อง
โอ้โหคุ้มมากๆเลยนะคะมีต่อเสาเข็มด้วยแล้วก็มีทำโรงรถด้วยใช่ไหมคะพี่เจน
ลงรถเอ่อทำหลังคาทำฝ้าทาสีก็คือเกี่ยวกับการ renovate บ้านทั้งหมดเลยแล้วก็จะครบวงจร
อุ้ย คุ้มมากๆเลยค่ะมาแกนโฮมที่เดียว
แล้วราคาเนี่ย เราเรามีการรับประกันงานด้วยค่ะ
ประมาณกี่ปีอะคะพี่เจนนี่
อ๋อหนึ่งปีนะคะจะส่งที่ปีหนึ่งปีแล้วก็
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวช่างหนีงานเพราะว่ามีปัญหาอะไรสมมติว่าทำไปเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาอะไรคือโทรมาที่แกรนด์โฮมบาร์ได้เลย
อ๋อได้ค่ะ
เราจะมีช่างในการเข้าไปซ่อมงานให้ลูกค้าแต่ว่าจริงๆไม่ต้องห่วงเพราะว่าอ่าเรากล้ารับประกันหนึ่งปีเนี่ยเพราะว่าเราใช้วัสดุที่มีคุณภาพให้ลูกค้า
ส่วนใหญ่
ดังนั้นเราถึงส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาว่า หลังอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะที่ที่งานของช่าง
อืม อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่คือเรากล้ารับประกันหนึ่งปีเนี่ยคือแบบงานใช้ของที่มีคุณภาพให้ลูกค้าแน่นอน
ใช่ค่ะก็คือว่าภายในปีหนึ่งเนี่ยรับรองเลยว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่งั้นทางที่นี่เขาไม่กล้าการันตีแต่จริงๆนะคะเพราะว่าของแต่ละอันนะคะเคยใช้เหมือนกันของแกนโฮมค่ะแต่ป่านเนี้ยสองสามปีแล้วอะยังยังไม่มีปัญหาจริงๆนะคะไม่งั้นเพราะว่า
<laughs> ใช่ใช่ ค่ะแต่ก็ช่างข้างนอกอาจจะแบบเจอผู้รับเหมาที่อย่างอย่างลูกค้าก็จะที่เข้ามาเยอะๆก็จะส่วนใหญ่ก็จะเจอผู้รับเหมาทิ้งงานอันนี้จะเป็นปัญหาค่ะ
Uh-oh.
อ๋อ
แต่นี่ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยไม่ทิ้งงานแน่นอน
ใช่ค่ะเพราะว่าเรา
แล้วราคาไม่มีบวกเพิ่มคือเราเสนอราคาไปเท่านี้ก็จะต้องทำเท่านี้เลย
ค่ะ เอาพี่เจนนี่สมมุติว่าทำไปเท่านี้สมมตินะคะว่ามันมีปัญหาภายในหนึ่งปีเนี่ยเวลาช่างไปซ่อมเสียเพิ่มไหมคะหรือไม่เสีย
อ๋อถ้าเกิดเกินระยะเวลารับประกันแล้วอาจจะต้องเสียค่าอ่าซ่อมนะคะปกติ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าภายในปีหนึ่งไม่เสียใช่ไหมคะ
ก็โทรได้ ถ้าเกิดในปีหนึ่งไม่เสียค่ะเพราะเราจะประกันให้
โอ้โหย คุ้มมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอย่างนี้ต้องจัดซะแล้วเดี๋ยวไปเลือกก่อนนะคะว่าจะเอาไหนดีนะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
เดี๋ยววันนี้น้องหน่อยจะออกแบบห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะทั้งห้องน้ำ <laughs> แล้วก็ตะกี้นี้ก็ปิ๊งปิ๊งนะคะกระเบื้องนะคะสีสีดำคือเราเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้วใช่ปะก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันดูคลาสสิกดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาอุดหนุนพี่เจนนี่ด้วยนะคะเดี๋ยวไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะ บริการให้ อืม ต้องมาออก ได้มาอุดหนุนกันได้เยอะนะคะ
อืมฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ไปก่อนไปก่อน
Check, check it out. Oh my god. Check, check, check it out.